สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ด ป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 15 ธันวาคม 2563 นะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึก ZC Coffee บวกเกียรติเพชรนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรพิรพงศ์ธีระเดชพงศ์นะครับมวยเริ่มแข่งขันก็เวลา 18.30 น.เป็นต้นไปแล้วก็ถ่ายทอดสดทางช่อง 5 เวลา 20.20 น.ถึงเวลา 22.00 น.นะครับอย่าพลาดด้วยประการทางปวงนะครับณเวทีมวยลุมพินีกม.2 รามอินทรานะครับวันนี้เก็บค่าผ่านประตูแค่800 บาทครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไม่เสียเวลาครับเราไปดูคู่ที่ 1 ในรายการประจำวันนี้กันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านก้องจักรวาลสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์หรือก้องจักรวาลศักดิ์บุรีรัมย์นะครับนักชกจากเมืองบุรีรัมย์วันนี้เจอทางด้านเพชรมรกตสิทธิ์กอบโชคนะครับชกกันที่พิกัด100 ปอนด์ครับเมื่อเช้านี้ทั้งคู่ก็ชั่งได้100 ปอนด์เท่าพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับฟอร์มหลังของทางด้านก้องจักรวาลสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์นะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรป่าศักดิ์สโสพิษเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2563 ที่วิกหมอชิดแล้วก็ไปชนะน็อกเพชรอภิชาติมวยไทยยิมเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 ที่จังหวัดระยองนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านก้องจักรวาลสิทธิ์นายกทวีปตะพงศ์นะครับ ส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเพชรมรกตสิทธิ์กอบโชคนะครับก็เป็นมวยแทนนะครับแก่นเพชรสโสพิษนะครับนักชกจากสุรินทร์นะครับก็ฟอร์มหลังก็มีอยู่ฟอร์มเดียวนะครับไปแพ้คะแนนให้กับทางด้านเสือเกมบูมเด็กเซียนเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 ที่เซ็นทรัลโคราชนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรมรกตสิทธิ์กอบโชคนะครับสำหรับคู่ที่ 1 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านก้องจักรวาลสิทธิ์นายกทวีปตะพงนะครับจัดไปให้เสียครับให้ไป 5 ดาวนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเมฆพลันชัยนะครับนักชกจากนครศรีธรรมราชวันนี้เจอทางด้านน้องโอชอเรืองลำนะครับนักชกจากบุรีรัมย์ชกกันที่พิกัด105 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้เมฆพลันชัยชั่งน้ำหนักได้ 105.6 ลดไป 0.6 นะครับส่วนทางด้าน น้องโอชอเรืองลำครับชั่งน้ำหนักได้ 106 นะครับลดไป 1 ปอนด์นะครับนี่คือน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเมฆพลันชัยนะครับก็ไปแพ้น็อกทางด้าน โฟฟันลูป TN มวยไทยเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2563 ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็ไปชนะน็อกน้องฟาร์มเดชเพชรสีทองในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2563 ที่จังหวัดนนทบุรีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเมฆพลันชัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านน้องโอชอเรืองลำกันบ้างนะครับก็ไปแพ้คะแนนพญาปราบสสุพจน์เมื่อที่ 23 กุมภาพันธ์ 2563 ที่จังหวัดสุรินทร์ล่าสุดไปแพ้น็อกให้กับภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ก็คือทางด้าน ฟอร์มการชกของน้องโอชอเรืองลำนะครับสำหรับคู่ที่ 2 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเมฆพลันชัยครับเป็นมวยฝีมือดีนอกได้ในมีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับในหัวโกเดะครับดูแลอย่างใกล้ชิดมั่นอกมั่นใจครับว่าจะเก็บชัยชนะกลับบ้านได้ครับคู่ที่ 2 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเมฆพลันชัยครับ แล้วก็มาต่อคู่ที่ 3 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลหรือเชษฐ์ทุ่งว้านะครับ ก็น้องชายของชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับนักชกจากเมืองสตูลวันนี้เจอทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนหรือฟ้ามีชัยสอเพชรจำรัดนะครับเคยเอาชนะทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนนี่มาถึง2ครั้งนะครับไฟนี้เป็นไฟที่3นะครับเจอกันครับ พยัคฆ์ศักดิ์สตูลนี่เอาชนะมา2ครั้งครับวันนี้ชกกันที่พิกัด108ทั้งคู่ก็ชั่งได้เท่าพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลกันบ้างนะครับก็ไปแพ้คะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูนมาเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2562 ที่ลุมพินีแล้วก็ไปชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูนเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม 2562 ที่ ลุมพินีแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูน 29 พฤศจิกายน 2562 ที่ลุมพินีแล้วก็มาแพ้คะแนนพลอยลุ่งเพชรทีเด็ด 99 เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2562 ที่ลุมพินีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรเอกเกียรติจำรูนหรือเจ้าฟ้ามีชัยสอเพชรจำรัดนักชกจากสระบุรีนะครับก็ไปแพ้คะแนนสิงห์สยามพีบุญหลายเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ลุมพินีแล้วก็มาชนะคะแนนเหนือธรณีลูกวิทยาเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2563 ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็แพ้คะแนนเหนือธรณีจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2563 ที่วิกหมอชิดนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นเพชรเอกเป็นครั้งที่ 4 นะครับเจอกันมาแล้ว 3 ครั้งครับก็แพ้ 1 ชนะ 2 แล้ววันนี้เจอกันอีกครับเป็นครั้งที่ 4 ผมมองว่าพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนี้ ฝีมือดีครับฝีมือครบเครื่องปั้มดีแล้วก็หลักเหลี่ยมดีเชิงมวยดีกว่าครับวันนี้เอาอยู่ครับคู่ที่ 3 ในรายการออกไปที่ทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่ 4 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมเหสวนเอกเมืองนนท์หรือสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวครับอุบลราชธานีมวยเข่าในอาชีพวันนี้เจอทางด้านฟ้าวิเศษสรักชาติหรือฟ้าวิเศษเล็กเยาวราชมุกดาหารนะครับชกกันที่พิกัด114 ปอนด์ทั้งคู่ก็ชั่งได้114 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านมเหสวน เอกเมืองนนท์หรือสิทธิ์หนุ่มน้อยกันบ้างนะครับฟอร์มหลังก็ไปแพ้คะแนนหยกคีรีทีเอ็นมวยไทยยิมเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ลุมพินีแพ้คะแนนต้นกล้าเสือก้าวมวยไทยเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2563 ที่ราชดำเนิน แล้วก็ไปชนะน็อก เกียรติเพชรเกียรติชัชนันท์เมื่อที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ที่วิกหมอชิดครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านมเหสวนเอกเมืองนนท์หรือสิทธิ์หนุ่มน้อยนะครับเดี๋ยวเราดูฟอร์มหลังของทางด้านฟ้าวิเศษสรักชาติกันบ้างนะครับก็นักชกจากมุกดาหารนะครับชนะคะแนนเพชรนำโชคออสตึกแดงเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2563 ที่จังหวัดนนทบุรี แล้วก็ชนะคะแนน1ปัตตภีโรงเรียนกีฬาลำปางนะครับเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2563 ที่วิกหมอชิดล่าสุดไปชนะคะแนนไม้สังดำสยิ่งเจริญการช่างเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2563 ที่ตะวันนาบางกะปินะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านฟ้าวิเศษสรักชาตินะครับสำหรับคู่ที่ 4 ในวันนี้ผมออกที่ทางด้านมเหสวนเอกเมืองนนท์ครับเป็นมวยขวาเข่าเจอเข่าวันนี้ผมมองว่าเข่าทางด้านมเหสวนนี่ยาวกว่าสูงยาวใหญ่ครับวันนี้ขวางหน้าดันแทงตีอยู่ครับคู่ที่ 4 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านมเหสวนเอกเมืองนนท์ครับจัดไปให้เสียนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 5 ในรายการครับถ่ายทอดสดทางช่อง 5 ครับเวลา 20.20 น.เป็นต้นไปนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเข็มพลันชัยนะครับเจอทางด้านเพชรสมสุขสภาราชหรือดาววิเศษบริพัตรบุรีรัมย์หรือเลียวนาดยิมนะครับชกกันที่พิกัด 131 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้นะครับเมื่อเช้านี้เข็มพลันชัยชั่งน้ำหนักได้ 131.2 ลดไป 0.2 ส่วนเพชรสมสุขสภาราชชั่งน้ำหนักได้ 131.4 ลดไป 0.4 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับเข็มพลันชัยนะครับเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชฟอร์มหลังก็ไปชนะนอก 3A สมศักดิ์ก่อสร้างเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2561 ที่จังหวัดนนทบุรีไปแพ้นอกตวงทรัพย์ต่ออิทธิพรเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2561 ที่ลุมพินีล่าสุดไปชนะนอกเพชรดำเพชรศักดานะครับสิทธิ์นายกทวีปตะพงเมื่อวันที่ 27 กันยายน 2563 ที่จังหวัดนนทบุรีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเข็มพลันชัยนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสมสุขสภาราชนะครับ นักชกจากบุรีรัมย์นะครับเข้าไปแพ้น็อกให้กับบัวแก้วโรงเรียนกีฬากระเทียมวิทยาเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2563 ที่ลุมพินีครับแล้วก็ไปแพ้น็อกให้กับสไนเปอร์ ปิ่นสินชัยเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ราชดำเนินล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนเพชรนานาเกียรติชัชนันท์เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ที่จังหวัดนนทบุรีครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสมสุขสภาราชนะครับสำหรับคู่ที่ 5 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเข็มพลันชัยนะครับเป็นมวยเข่าขวางหน้าดันแทงเกาะตีเหนียวแน่นบูดุดันนะครับแล้วก็มีศอกอันตรายนะครับลุ้นนับลุ้นนอกได้ครับยืนระยะมั่นคงนะครับนายหัวโกเนะบอกว่าไฟนี้ซ้อมดีกันทุกคนนะครับคู่ที่ 5 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเข็มพรัญชัยครับจัดไปให้เสียนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่ 6 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน ศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนักชกจากพัทลุงซ้อมที่ค่ายสอพงษ์อมรนะครับวันนี้เจอทางด้านโรเบิร์ตสธนาบวรหรือลำน้ำมูลมวยไทยยิมหรือสอสุมาลีนะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด 114 ครับก็เมื่อเช้านี้ศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะชั่งน้ำหนักได้ 115 ลดไป 1.4 ส่วนโรเบิร์ตสธนบวรนะครับชั่งน้ำหนักได้ 114.4 ลดไป 0.4 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับก็ไปแพ้คะแนนให้กับยอดพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2563 ที่วิกหมอชิดแล้วก็ชนะคะแนนเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2563 ที่ราชดำเนินล่าสุดไปชนะคะแนนยกคีรีที่เอ็นมวยไทยเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2563 ที่วิกหมอชิดครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านโรเบิร์ตสธนบวรกันบ้างนะครับนักชกจากเมืองอุบลราชธานีนะครับก็ไปแพ้คะแนนก้องบุรพาทิพย์ท่าไม้เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2562 นะครับที่บุรีรัมย์แล้วก็ไปชนะคะแนนพลอยลุ่งเพชรทีเด็ด 99 เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2562 ที่ลุมพินีนะครับล่าสุดไปแพ้คะแนนเพชรพลันชัยเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2563 ที่วิกหมอชิดครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านโรเบิร์ตสธนบวรนะครับสำหรับคู่ที่ 6 ในรายการวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับเป็นมวยเข่าในอาชีพล็อกตีเหนียวแน่นครับตัวเล็กแต่ใจใหญ่มีเข่ายัดไส้แล้วก็เป็นมวยที่ทรหดยืนระยะมั่นคงดุดันครับครบ 5 ยกนี่ยังยิ้มสบายนะครับคู่ที่ 6 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านศักดิ์เล็กเกียรติเพชรเดชะนะครับแล้วก็มาตอนคู่ที่ 7 ในรายการนะครับ ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านจอมพรัญชัยหรือชัยนรงค์ศักดิ์สมพงศ์นะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงศ์หรือเพชรมรกตอุดดอนเมืองนะครับนักชกจากนครราชสีมาหรือเมืองโคราชนี่เองนะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด 123 ครับเมื่อเช้านี้ทางด้านจอมพลันชัยชั่งน้ำหนักได้ 123.4 ลดไป 0.4 ส่วนเพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงศ์ชั่งได้ 123 เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านจอมพลันชัยกันบ้างนะครับฟอร์มหลังก็ไปชนะคะแนนทองคูณเพชรปตอเมื่อวันที่ 26 มกราคม 263 ที่วิกหมอชิดแล้วก็มาชนะคะแนนเพชรมรกตสิทธินายกทวีตพงศ์เมื่อวันที่ 13 กันยายน 263 ที่จังหวัดนนทบุรีแล้วก็มาเสมอกับปาฏิหาริย์พอหลักบุญเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2563 ที่ราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านจอมพลันชัยนะครับสำหรับฟอร์มหลังของทางด้านเพชรมรกตสิทธินายกทพงศ์นะครับก็ไปชนะคะแนนยก มรกตวสังประภัยเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2563 ที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็คว้าเดิมพันมา 20,000 บาทแล้วก็แพ้คะแนนจอมพลันชัยเมื่อวันที่ 13 กันยายน 263 ที่จังหวัดนนทบุรีล่าสุดไปชนะคะแนนเหนือเพชรศิลป์ลมหนาวเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 263 ที่จังหวัดระยองครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรมรกตสิทธินายกทวีปตะพงศ์หรืออุดดอนเมืองนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 7 ในรายการวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านจอมพรัญชัยครับเคยชนะมานะครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักศาสตร์แท่งแทงเข่าเตะต่อยแม่นยำแข็งแกร่งแข็งแรงครับบูดุดันนะครับเคยชนะมาวัวเคยขาม้าเคยขี่วันนี้น่าจะเป็นหนังม้วนเก่านะครับคู่ที่ 7 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านจอมพลันชัยให้ไป 5 ดาวจัดไปให้เสียนะครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งใน YouTube ให้กับ ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆหาข้อมูลดีๆมาฝากแฟนหมัดมวยทั่วประเทศอย่าลืมนะครับแล้วก็ฝาก 5G เบ็ด11ครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายต้องยกให้ 5G เบ็ด11นะครับเล่นง่ายจ่ายจริงนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยครับสวัสดีครับ